สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับ วันนี้นะครับผมทางตัวเกมนะครับผมได้เอารูปตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาภายในเดือนหน้าเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมซึ่งตัวละครตัวต่อไปหลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับผมว่าเป็นตัวอะไรนะ ซึ่งตัวละครภายในเดือนหน้าก็เป็นเจ้าตัว Atomic SSR บวกนะครับผมนี่นะครับ ก็เป็นตัวที่มาแก้ทางเกริวนะครับผม ก็ผมก็จะสุ่ม Atomic นะ เพราะว่าผมชอบ Atomic อะเอาตรงเลยผมชอบ Atomic นะครับผม ซึ่งถ้าเทียบระหว่าง Atomic กับกาโร่นะครับผมตัวไหนอยู่ได้นานกว่า ผมมองว่ากาโร่นะ ซึ่งใครที่คิดว่าเลือกสุ่มระหว่างกาโร่กับ Atomic ผมแนะนำให้ไปสุ่มกาโร่ดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเป็นคิดถึง meta ในอนาคตนะครับผมถ้าใครที่ตามเซิร์ฟจีนนะ ก็จะรู้ว่าในเซิร์ฟจีนตอนนี้มันเป็น meta ของเกียโรนะครับผมที่มันจะมี skill ใบ ulti นะ ก็พอใบถ้าใบ ulti โดน Atomic ปุ๊บถ้าใครไม่อัปเกรดเป็น passive พิเศษขั้น2นะครับผมเวลามาตีธรรมดามันจะไม่ไล่โจมตีให้อีกรอบนะ เพราะว่าผลของ ulti Atomic คือถ้า ulti ใส่ใครแล้ว ตายติดไม่ย่อท้อหรือว่าติดไม่ย่อท้อแบบพิเศษนะครับผม ก็จะไล่โจมตีด้วย ulti อีกรอบหนึ่งนะครับผมแบบสุ่มนะ แต่ถ้าพอใน meta เกโรปุ๊บถ้ามันโดน ulti เกโรใบปุ๊บคือมันไม่สามารถได้โจมตีต่อได้นะครับเพราะมันตีธรรมดานะ ถ้าใครไม่อัพเป็น passive พิเศษขั้น2นะครับผม ซึ่งผมก็เลยมองว่ากาโร่อ่ะดีกว่า เพราะว่ากาโร่อ่ะมันสามารถลบโล่ไปเลยหนึ่งทีนะครับผมเลยหนึ่งอันเลยนะครับ แต่ของอะตอมิกเนี่ยมันเป็นแค่การนับเวลาถอยหลังโล่เฉยๆนะครับผมนะ ใครที่ไม่เข้าใจก็ไปหาดูคลิปที่เขาอธิบาย skill ของอะตอมิกดีกว่านะ ซึ่งผมก็จะสุ่มนะครับผมเพราะว่าผมชอบอะตอมิกนะเป็นการส่วนตัวเลยผมชอบอะตอมิกนะ แล้วก็ผมวางแผนว่าผมจะไปเอากาโร่ในช่วงก่อนตอน return นะครับผม คือโกเคสึผมจะไม่สุ่มนะ ผมจะสุ่มอะตอมิกปุ๊บแล้วผมจะไปรอเอากาโร่ return นะครับผม ซึ่งกาโร่ในอนาคตของ meta เกียโรผมมองว่ามันดีกว่าโกเคสึนะครับผม ซึ่งโกเคสึมันก็มีดีของมันนะครับผมตรงที่มันเอามายืนแทงได้นะครับผมถึงมันจะโดนใบนะ แต่ผมเลือกที่จะเอากาโร่ดีกว่านะ อย่างน้อยก็ยังมีตัวถ้าโดนใบเกโรผมก็ยังมีตัวที่แบบสามารถไล่ตีลดโลมาตาได้อยู่นะ นี่นะครับผมอะตอมิกนะ ก็เป็นตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาในเดือนหน้านะครับผมนี่คือรูปร่างของตัวมันนะ ซึ่งก็เป็นตัวที่ย้อมแมวอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ skill รายละเอียด skill มันก็ได้เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมซึ่งผมก็งงๆกับชื่อ skill ของมันอยู่นะ skill หนึ่งเนี่ย ตัดใจ แล้วมันตัดใจยังไงผมยังไม่รู้เลยครับว่าเซิร์ฟไทยนี่มันแปลมางงมากเลยนะตั้งแต่ของกระบองเหล็กละโดยเฉพาะ ulti เนี่ยย่อยยับในหมัดเดียว ซึ่งอะตอมิกมันไม่ได้ใช้หมัดเลยทำไมมันไม่เขียนว่าย่อยยับในดาบเดียวอะไรประมาณนี้ มันมาเขียนอะตอมิกว่าย่อยยับในหมัดเดียวมันเป็นไซตามะหรือไง skill อื่นก็นั่นแหละก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมนะ ซึ่งใครที่ อยากฟังการอธิบาย skill ก็ มาอ่านได้นะครับผมแต่ถ้าใครอ่านไม่เข้าใจก็ลองไปหาคลิปอื่นดูหรือว่าไม่งั้นก็คลิปนี้ผมอาจจะอธิบายตามที่ผมเข้าใจกันแล้วกันนะครับผม skill หนึ่งคือตีรายเดี่ยวนะครับผมไม่มีอะไรมากสร้าง damage แค่120นะครับ ส่วน ulti ก็คือสร้างความเสียหายต่อเนื่อง5ครั้งนะครับผมแก่ศัตรูเป้าหมายแนวตั้ง ด้วย damage 650% ของพลังโจมตี แล้วก็ทำให้ ไม่ย่อท้อของเกริวกันชุบเนี่ยมัน ลดเวลานะครับผม-2นะจำนวนเคลื่อนไหวต่อเนื่อง-2นะครับผมซึ่งถ้าเป็น อาวุธธรรมดาผมคิดว่ามันน่าจะ ถ้า ulti ไปปุ๊บ ไม่รู้ว่าเกริวที่มันปีคูณ4เนี่ยถ้าเรา ulti ย้ำโดนตัวที่มันติดโล่อมตะ2รอบเนี่ย มันจะขึ้นมาจากโล่อมตะเลยหรือเปล่าหรือว่ามันจะลบแค่2นะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ถ้าอัพเป็นอาวุธ3ดาวอ่ะคือถ้ามัน ulti ไปปุ๊บแล้วถ้ามันย้ำที่ตัวที่ติดโล่อมตะ2รอบอ่ะคือมันขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม ใครที่ไม่เข้าใจก็ ลองเข้าใจดูนะครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงละ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับผมนะว่าถ้ามีอาวุธ3ดาวกับ ไม่มีอาวุธ3ดาวเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับผมนะ แต่ผมคิดว่ามีอาวุธ3ดาวมันดีตรงที่มันสามารถเก็บสะสมโล่อมตะได้นะครับผม นะมันสามารถเก็บสะสมโล่อมตะให้เพื่อนในทีมได้กับตัวเองได้นะครับผมทำให้แบบปกติคนอื่นเขาจะมีคูณ4ใช่ไหมแต่พอมีอะตอมิกมีอาวุธ3ดาวปุ๊บแล้วปาดปุ๊บเก็บ stack ปุ๊บ มันสามารถแบบให้เพื่อนคนอื่นมีคูณ5ตัวเองมีคูณ6คูณ7อะไรประมาณนี้ได้นะครับผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ แล้วก็ตำราทั้งปวงนะครับผม skill passive ของมันก็คือจะลด damage ที่ไม่ใช่ critical ลงไป 60% ถาวรนะครับผม เนี่ยนะครับผม แล้วก็เวลาเคลื่อนไหวนะครับผมจะฟื้นฟูเลือดทุกๆ 10% นะครับผมคือทุกตัวเคลื่อนไหว ทั้งฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ฝ่ายเราเคลื่อนไหวมันจะฟื้นฟูเลือดทุกๆรอบนะครับผม HP ด้วย HP 4ด้วย HP 10% นะครับผมของ Atomic นะ แล้วก็ถ้าอัพเป็น5ดาวเหลืองนะครับผมก็จะ ไม่ใช่5ดาวเหลืองดิ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ผมรู้ว่าถ้าอัพเป็น5ดาวม่วงอ่ะ มันจะเพิ่มเป็น 80% ถาวรแล้วก็จะเพิ่มฟู HP 20% นะครับ ก็ผมเข้าใจประมาณนี้เพราะผมจำได้ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าถ้าอัพเป็น5ดาวมันจะได้อะไรแต่อัพเป็น5ดาวม่วงก็ถือว่าดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันทำให้อะตอมิกอยู่ได้นานขึ้นนะครับผมแล้วก็มันสามารถลด damage ของด้วงสะท้อนด้วงได้ด้วยนะครับผม passive ของอะตอมิกนะเพราะว่ามันลดเพราะว่า damage ด้วงมันไม่ติดขี้ไง ซึ่งมันก็ช่วยให้อะตอมิกอยู่ใน teamfight ได้นานขึ้นนะครับผมนะเพราะว่ามันลด damage อัตราครินะครับผมถ้าตัวไหนตีไม่ติดคริก็ตีไม่เข้านะ ต่อไปมาที่ skill ปลุกตื่นนะครับผมซึ่งอะตอมิกนะครับผมมันจะสามารถตัดเลือดตัวละครฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผมที่ไม่เกินพลังโจมตี 600% หรือก็ 50% นั่นแหละ เพราะว่ามันตัดเลือดไม่เกิน 50% นะครับผมก็เท่ากับว่า damage เรายิ่งเยอะมันก็จะยิ่งตัดเยอะแต่ไม่เกิน 50% แน่นอนนะครับ แล้วก็ มันสามารถ เวลามันนี่แหละตามเวลาที่มันสามารถ ulti ไปแล้วมันสามารถทำให้คนอื่นตายติดไม่ย่อท้อหรือว่าติดไม่ย่อท้อแบบพิเศษนะครับผมมันก็จะไล่โจมตีด้วย damage ulti 80% นะครับผมจำนวน1ครั้งแบบสุ่มก็ตามที่บอกไปเลยนะครับผม เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผม skill แต่ผมก็ยังงงๆกับ skill ที่3อยู่นะครับผมกับการที่มีอาวุธ3ดาวกับไม่มีอาวุธ3ดาว ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอาวุธ3ดาวมันช่วยทำให้ ulti ย้ำปุ๊บ แล้ว ulti ย้ำที่เดิม2รอบปุ๊บมันสามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามขึ้นมาจากไม่ย่อท้อเลย แต่ถ้าไม่มีอาวุธ3ดาว มันจะ ย้ำที่เดิมปุ๊บมันจะลดแค่2แล้วฝ่ายตรงข้ามก็จะมีโล่มาตาอยู่2เหมือนเดิมแล้วภายหลังเวลาโล่มาตาอยู่2เหมือนเดิมอันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะต้องรอดูตอนที่มัน เข้ามาให้สุ่มนะครับผมซึ่งผมสุ่มแน่นอนอะตอมิกนะแต่ก่อนที่เราจะสุ่มอะตอมิกในวันที่1นะครับผมซึ่งผมก็ขออยากภาวนาให้ ไอตัวร่างแรกมันโผล่มาก่อนนะครับผมซึ่ง ไออะตอมิกเนี่ยมันเป็นตัวละครตู้ตัวแดงตัวเดียวที่ผมยังไม่มี คือเป็นตัวเดียวเลยที่ผมยังสุ่มไม่ได้นะเนี่ยอะตอมิกนะครับผมซึ่งผมก็ขอบอกเลยว่า ตอนสุ่มอะตอมิกเอดาบวกเนี่ยผมขอให้มันออกมาเถอะนะครับผมขอไม่ให้แบบตัวละครอื่นมันหลุด rate ออกมา นะซึ่งผมเคยสุ่มตัวละครอื่นๆมันไม่เคยมีตัวไหนหลุด rate ออกมาเลยนะร่างแรกอะแต่ขออะตอมิกเนี่ย ในกรณีพิเศษอย่าหลุด rate มาเลยนะครับผมไม่อยากเพราะผมแบบ ผมสุ่มไม่ได้ร่างแรกก็คือจบเลยนะผมไม่สามารถทำอะตอมิกขึ้นได้ดาบวกได้เลยนะครับผม ก็ skill ของอะตอมิกก็มีประมาณนี้นะครับ นะถ้าใครที่ฟังผมไม่เข้าใจก็ลองไปหาดูคลิปคนอื่นที่เขาอธิบายเข้าใจมากกว่านะครับผมซึ่ง ผมเป็นคนที่อธิบายอะไรไม่ค่อยเป็นนะครับผมอธิบายยากเอาง่ายๆนี่นะครับผมรูปร่างของอะตอมิกเอเดบวกนะ โอเคใครที่จะสุ่มก็ คิดดีๆนะครับผมใครที่เลือกระหว่างกาโร่กับอะตอมิกนะ ใครที่แบบลังเลว่าเอ๊ะระหว่างกาโร่กับอะตอมิกอะไรดีครับซึ่งผมก็เห็นหลายคนเขาแนะนำกาโร่นะซึ่งผมก็แนะนำกาโร่เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าใครที่ชอบอะตอมิกรักอะตอมิกนะครับผม ก็ปั้นได้เอ้ยไม่ใช่มาสุ่มมาได้นะ แล้วก็มีหลายคนบอกว่าถ้าใครที่สุ่มอะตอมิกเอดาบวกมาแล้วเนี่ยให้เราสุ่มอาวุธ3ดาวมันด้วย นะครับเพราะว่ามันสามารถแก้ทางทั้งตัวมันเองของฝ่ายตรงศัตรูแล้วก็สามารถช่วยเพื่อนได้นะครับผม นะสามารถช่วยเพื่อนแบบเพิ่มโล่มาตะให้เพื่อนในทีมได้เก็บ stack ให้ตัวเองได้ให้อยู่แบบติดโล่มาตะแล้วถอยหลังนานๆนะครับผม อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ โอเค ก็ใครที่สุ่มอะตอมิกเดือนหน้านะครับผมก็ขอให้ไม่เกลือนะแล้วก็ขอให้ผมไม่เกลือด้วยนะครับผมซึ่งใครที่รอสุ่มกาโร่นะครับผมก็เดือนหน้าก็ต้องเล่นลำบากหน่อย อันนี้ผมบอกไว้เลยว่าถ้าเดือนหน้าใครที่ไม่สุ่มอะตอมิกนะครับผม ไม่มีอะตอมิกเล่นนะผมบอกเลย สู้คนที่มีอะตอมิกยากมากนะผมบอกเลยถ้าเดือนหน้าใครไม่มีอะตอมิกจะแล้วไปเจอคนที่มีอะตอมิกเอสอาร์บวกนะคือผมบอกเลยว่าสู้ไม่ได้แบบอาจจะสู้ได้อยู่นิดนึงแต่อาจจะลำบากนะครับอย่างเช่นคนที่มีพลัง น้อยกว่าเรา แล้วไปสู้กับเราที่มีพลังมากกว่า แล้วเขามีอะตอมิกดาบวกแล้วเราไม่มีเราก็มีสิทธิ์แพ้ได้เพราะว่าอะตอมิกมันสามารถลดโล่มาตะได้โดยลดเวลาโล่มาตะได้นะครับผมนะซึ่งเดือนหน้าถ้าใครที่รอสุ่มกาโร่นะครับผมเดือนหน้าใครที่ ความอดทนแบบไม่ค่อยมากนะครับผมแบบเห็นแบบเล่นแล้วตัวเองแพ้ตัวเองแพ้ตัวเองแพ้เนี่ย ผมก็ <coughs> ขอให้ทุกคนสู้นะครับผมนะถ้าใครที่ตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะเอากาโร่แน่นอนนะครับผมเดือนหน้าทุกคนก็ต้องทนทรมานไปก่อนนะครับแล้วพอกาโร่ปุ๊บพวกคุณก็จะเก่งขึ้นมาแบบทันตาเห็นเลยนะครับผมนะแต่ของกาโร่ก็คือต้องจัดอาวุธ3ดาวให้มันด้วยนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยผมลืม ตอนนี้ทางเกมก็ได้เอาแข่งขันต่อภาคมาแล้วนะครับผมซึ่งแจกรูปร่างอะตอมิก3วันเหมือนเดิม นะ โอเคก็แล้วครับผมสวัสดีครับ
ผมขอชี้แจงคลิปสุ่มอะตอมิกนิดนึงนะครับผม วันที่1ของเดือนสิงหาคมนะครับผมคลิปสุ่มอะตอมิกนะผมอาจจะไม่มีคลิป เสียงพูดของผมนะครับผมเพราะว่ามันตรงกับวันจันทร์นะครับผมสำหรับวันที่1แล้วมันเป็นวันที่ผมไปเรียนนะครับผมก็เลยไม่มีเวลาที่จะอัดคลิปแบบมีเสียงพูดนะครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมที่คลิปสุ่มอะตอมิกของผมอาจจะไม่มีเสียงพูดของผมนะครับ ก็ขออภัยมาทางหน้าที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ว่างจริงๆนะครับผมมันดันมาตรงกับ วัน จันทร์นะครับผมวันที่ผมไปเรียนเช้านะ แล้วถ้ามันตรงกับวันพุธผมก็ยังพออัดคลิปแบบมีเสียงได้อยู่นะครับผมเพราะวันพุธผมมีเรียน 11 โมงนะครับ ซึ่งก็น่าเสียดายมากนะครับผมก็เลยแบบมาชี้แจงเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับผมนะเพราะว่าส่วนมากคลิปของผมเนี่ยช่วงเนี้ยมันเป็นคลิปที่ไม่ค่อยมีเสียงพูดสักเท่าไหร่นะครับผมนะโอเคก็มาชี้แจงแค่นี้นะครับผมไปละบ๊ายบาย